โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวเหมือน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับหนทางสู่ตัวจูล่งนะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับเออนี่ครับไปเรื่อยๆยาวๆนะครับผมแล้วก็มามาอีกแล้วครับงานฉลองเทศกาลนะงานฉลองเทศกาลเพื่อนๆก็อย่าลืมทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมนี่ครับ login แล้วก็ทำ quest อะไรพวกเนี้ยก็จะได้ของมานะนี่ใช้ตำลึงเยอะมากนะครับแล้วก็ของแพ็คโชคดีอันนี้ก็ดีนะครับข้างในมีของที่ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมแลกทรัพยากรเห็นไหมผมก็แลกเหมือนเดิมเลยเนี่ยครับพวกธนูพวกอะไรพวกเนี้ยสี่อันเนี่ยยืนพื้นเลยครับทำให้เนี่ยตำลึงหมดไปเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยครับแล้วก็ กิจกรรมที่น่าสนใจอีกก็คือจุดไฟเผาทุ่งหญ้าเหมือนเดิมตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ เข้ามาเช็คชื่อโป๊ะอุ๊ยเมื่อวานเราลืมเช็คชื่อว่ะอ่านี่ครับย้อนหลังได้แล้วก็เห็นไหมมีหินดิบมาด้วยดีเดี๋ยวได้ได้ใช้นะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับ ได้รับหินเหมือนเดิมเนี่ยครับเพื่อนๆทำภารกิจเนี่ยก็ได้รับหินนะเนี่ย เนี่ยเอาชนะโจโฉอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวเนี่ยรับสมัครขุนพลแล้วก็เนี่ยครับ หาเพื่อนๆต้องหาโจจูนะแล้วก็เตียวก๊กด้วยเอาชนะเตียวก๊กในการต่อสู้โอ้แล้วก็ซูมาอี้ด้วยนะครับโจจูอย่างเงี้ยพวกเนี้ยยากนะครับแต่ถ้าบางทีเพื่อนๆหาไม่ได้นี่ผมมีวิธีนะครับผมมีวิธีแต่ว่าอ่ะระหว่างนี้ผมกดหินก่อนเลยกดหินไปเนี่ยครับ กดไปเรื่อยๆก็ได้มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ครับก็เก็บเดี๋ยวก็ได้ของนี่อีกของนี่ก็ดีมากเลยนะสิ่งที่เราต้องการนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆถ้าดูเนี่ยบางคนเห็นไหมยังไม่ทำเลยอ่ะไม่ไม่ไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าต้องทำได้เยอะนะครับได้ของเยอะนะครับ มันก็แค่เข้าไปกดรับเองอ่ะอืม ปึ๊บปึ๊บทำภารกิจในแต่ละวันแล้วก็เข้าไปกดรับเนี่ยเนี่ยมีได้รับหินมาเพิ่มอะไรก็ไม่รู้มา อ่า เนี่ยระหว่างนั้นอ่าไหนขอดูซิไปตีโจจูผมมีวิธีนิดนึงนะครับตีโจจูคือนี่เข้าประจนภัยนะครับแล้วก็ ฝ่าด่านขุนพลนะนี่คือตีไปเรื่อยเมื่อกี้เรามีสุมาอี้ด้วยเห็นไหมนี่ครับดูดีเจอสุมาอี้ผมจะลองตีเข้ามาดูนะครับแล้วจะได้ไหมนะ นี่ครับ นี่ครับตีสุมาอี้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเออลงทุนนิดนึงในการไล่ตีไปทีละด่านนะครับเพราะว่ามีตัวเยอะแต่เมื่อกี้ผมผมย้อนให้ดูเมื่อกี้ตีสุมาอี้แล้ว มีไหม นี่ครับเห็นไหมเอาชนะสุมาอี้ในการต่อสู้เห็นไหมครับนั่นแหละครับ ได้มาอีกแล้วเดี๋ยวผมไล่ตีนะนี่ครับอาจจะมีโจจูอยู่นะครับ เอาชนะเตียวก๊กในการต่อสู้อ่าอ่ามีโจจูด้วยนะอ่าผมจะไล่ดูนะครับว่าจะเจอโจจูด่านที่เท่าไหร่นะครับอ่าไล่ไปครับไล่ไป โบะอ่ามา ไล่ไป เนี่ยครับ มีตัวเยอะมากนะครับ แล้วมันรีทุกวันนะครับ reset ทุกวันนะ อ่า มีจูกันเหลียงด้วย อ่า นี่ เห็นไหม เนี่ยครับ บางทีผมหาโจจูไม่เจออ่ะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ในด่านธรรมดา เพื่อนๆก็บอก เอ่อ แนะนำกันได้นะครับ มา ตอนนี้เรายังไม่เจอเราก็ตีไป เนี่ยครับ มีจิวยี่ด้วย มา ไป โบ๊ะ อ่า มาอ้วนสุด นี่ครับ ผมเห็นโจจูแล้วครับ เพื่อนๆเห็นยัง เพื่อนๆเห็นโจจูยังนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ อ่า ไป นี่ครับ โจจูมาแล้วครับ มา เออ นั่นแหละครับ ได้แล้วครับ อ่า มา โจจูไหนดูซิ ได้ไหม นี่ครับ นี่เรียบร้อย ได้สองอันเลย นี่ครับ คือแจกของดีมากนะ แจกไอ้เนี่ย สาดตาส้มทั่วไปก็ดีเลยนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีอันใหม่มาให้อีกนะ เดี๋ยวเอาชนะเตียวก๊กเริ่มมีอะไรอีก เอาชนะกุนอูในการต่อสู้ เนี่ย อะไรพวกเนี้ย พเนจร กิจกรรมตอบคำถาม รับสมัครขุนพล ยี่สิบ ครั้ง อ่า เนี่ยครับ มีกวนอูมาแล้ว ก็เดี๋ยวหามาใส่แต่กวนอูเนี่ย มัน มันมีอยู่ในนี้ด้วย ผมเห็นนะ ผมเห็นอยู่ เอ่อ เล่าปีรอดอันตราย อ่า ไม่ใช่ อ่า มีเล่าปี มีอะไรอีก ผมเคยเห็นนะ ผมเคยเห็น อ่า ขอดูซิ อันนี้เปล่าวะ อ่า ไม่ใช่ นี่เล่าปีเพียวๆ เนี่ยเพื่อนๆ ไล่ ไล่ทำไป โบ๊ะ อันนี้เล่าปีอีกแล้ว อันนี้ อ่า แต่ถ้าไม่เจอเพื่อนๆก็ทำเหมือนผมเมื่อกี้เลย เนี่ย ไล่ไป เดี๋ยวมันก็เจอครับ กวนอู มีมาเรื่อยๆครับ อ่า ไม่เป็นไร อ่า เนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยมาทำ เดี๋ยวค่อยมาทำนะ อ่า นี่ครับ แล้ววันนี้นะเพื่อนๆ มีตรงนี้มาอีก อัญเชิญนะครับ อัญเชิญแล้วก็นี่ครับ แปลงร่าง skin นะ แปลงร่าง skin นี่ จำนวนครั้งฟรี กดฟรีไปเลยนี่ครับ ได้รับมานะ แล้วก็สำหรับผมนะ ผมยังไม่กดนะครับ ผมยังไม่กดนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เดี๋ยววันที่ สามสิบ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย จากขนนกส้มอ่ะ มันจะมีขนนกแดงปลดล็อกขึ้นมานะครับ มีขนนกแดงปกนะ ปลดล็อก เพราะนั้นนี่ผมจะรอนะครับ วันที่ สามสิบ ผมจะรอนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่กดนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมากดวันที่ สามสิบ นะครับ อ่า แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีก เอ่อ นี่ครับเพื่อนๆ จูล่งของผมนี่ นี่ หอกนะครับ บวก ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ นี่ครับ หลังสังหารเป้าหมายด้วย damage ตรงจะโจมตีทั่วไปเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะ นี่ครับ ทำให้จูล่งเราไหลได้ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจูล่งจะไหลยังไง แล้วก็มาต่อ ถ้าเพื่อนๆเล่นตัวแดงนะ เพื่อนๆเล่นตัวแดงเนี่ย เพื่อนๆสามารถ มีปลดสมุด ตัวทองได้แล้วครับปลดสมุดตัวทองได้แล้วนะนี่ถ้าเพื่อนๆเล่นตัวแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดสมุดนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นตัวส้มเห็นไหมถ้าตัวส้มอ่ะมันยังไม่ปลดสมุดนะครับเพื่อนๆต้องอัพขีดจำกัดให้เป็นสีแดงก่อนนะต้องสีแดงสามขั้นนะครับ สีแดงครบสามขั้นนะครับถึงจะปลดนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับถ้าข้อได้เปรียบ ตัวแดงของเรานี่ก็สามารถใส่ได้แล้วก็มีชะตาชีวิตด้วยเห็นไหมชะตาชีวิตก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็มา ผมปลดสมุดเลยผมจะปลดสมุดนะครับ นี่ครับผมจะหาปลดสมุดที่เป็นพลังโจมตีนะครับก็คือโลติดกับสนมชุนอ่ากดเลยครับสองตัวนี้ครับโบนัสโจมตีแปดสิบห้าโบนัสโจมตีแปดสิบห้าอ้าว โลติดกับสนมชุนมากดเลยครับปลดล็อกเลยครับ อ่าระหว่างนั้นหีบทองคำโบขึ้นมาเอ้ยนึกว่าจะโชคดีอ่าหีบแดงด้วยมาปึ้งอ่านี่ครับมา แพ็คโชคดีเอาสักหน่อยนึงโอเคแล้วก็มา กด นี่ครับหีบเศษขุนพลทองตรงนี้นะครับที่เราดองไว้นะครับ หาครับสนมชุนอ้าวสนมชุนอยู่ตรงนี้ครับกดไปเลยครับ เอาแล้ว ปึ๊บ ร้อยหกสิบปึ้งมาแล้วครับแล้วก็มาโลติดอีกตัวหนึ่งนี่ครับโลติด ไป ปึ้งนี่ครับ กดมาเลยครับสองตัวครับอย่างนี้ครับแล้วก็ ปลดล็อกครับ สังเคราะห์ไปเลยครับโบะมาแล้วครับสองตัวนะครับ สองตัว มาแล้วครับเป็นไงครับนี่ครับเห็นไหมกดปลดล็อกได้นะเพื่อนๆดูพลังนะครับสองห้าห้านะครับมา ปึ้งสองอัน นั่นแหละครับสองหกหกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวยิ่งเลทก็ยิ่งเอ่อเพิ่มนะครับอ่ะมาตรงนี้สกัดเพิ่มได้แล้วเอาสกัดเลยครับเป็นบวกสิบแปดนะ บวกสิบแปดให้หมด นั่นแหละเออสองเจ็ดศูนย์แล้วนั่นแหละเนี่ยครับ เล่าปีก็เหมือนกันนะเพราะว่าเล่าปีใช้ เอ่อ ยิ่งพลังเยอะก็ยิ่งเก่งนะครับ เออนั่นแหละครับ สองตัวเนี่ยสองเจ็ดสองและเนี่ยทำงี้ไปเรื่อยนะครับ มาอุยซี ใกล้จะยี่สิบห้าแล้วอ่ะไป ปึ๊บยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสามและอีกสองอันก็ยี่สิบห้าเนี่ยครับทำงี้ไปเรื่อยครับ นี่ เห็นไหม มา มีอะไรอีกเดี๋ยวก็ นี่เดี๋ยวเราให้ดูแค่ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวลองตีดูเราจะมารีวิวของไอตัวนี่ครับทวนเทพนะครับ ทวนเทพนะไหลได้นะหลังสังหารหลังสังหารเป้าหมายนะครับด้วย damage ตรงจะไหลได้นะครับ อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ดูนี่หน่อยนี่ครับถุงที่เรานะครับมีถุงซุนซังเซียงแล้วนะครับถุงเตียนอุยนะครับแล้วถุงโจโฉนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเล่าปีมานี่ครับ ยืนคอยค้ำอยู่นะครับ มา ลองดูลองตีดูครับ ตอนนี้เนี่ยอันดับของเราติดไหม นี่ครับยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดนะครับแต่ว่าก็ยังใกล้เคียงเหมือนเดิมนะครับยังยืนพื้นไม่ไม่มากนะครับอ่ากดไลค์ไปมาขอลองตีสักหน่อยหนึ่งนี่คนพลังเยอะกว่าเรานะครับพลังเยอะกว่าเรานะครับ มาต้องขอลองตีถ้าแพ้ก็ไม่เป็นแพ้ก็ปกตินะครับแพ้เนี่ยไม่แปลกนะครับแต่ว่าอุ้ยโอ้โหยันไม่ตีไม่ทะลุโล่ซะงั้นน่ะสองอันเลยเว้ยโอ้โห มา ดวงแดงซุนเซียงนี่ตีธรรมดาแรงมากนะจริงๆถ้าแก้ก็คือเดี๋ยวต้องเอาเล่าปีมาไว้ข้างหน้าแทนเอาตัวถึกมาไว้ข้างหน้าแทนนะครับ แต่ว่าอ่าไม่เป็นไรมา อืม มา อึ๊บ โอ้โหนั่นแหละครับตีโอเคยังยืนไม่ไหวนะครับเพราะว่า เขาตีธรรมดาตีเดี่ยวแรงมากนะครับตีเดี่ยวแรงมากนะครับแล้วเราเอา เอ่อจุกกระเหลี่ยงมายืนนะครับเล่าปียังฮิวไม่ทันนะครับอ่าไม่เป็นไร มาขอลองดูอีกทีสิ เมื่อกี้นี่เราโดนติดโล่นะถ้าไม่ติดโล่ทำไงนี่ครับกำจัดคู่ไปเลยครับนี่แหละครับ เกือบตายเห็นไหมนี่แหละครับ เมื่อกี้ดันตีติดโล่นิดนึงนะแต่ว่ามาเล่าปีมาแล้วครับ ต่อเลย เดี๋ยวรอบสองต่อว่า ว่าจะตีได้ไหมนะครับเรามาแล้วครับ ตึ้งนี่ครับตายแล้วไหลเห็นไหมไหลไหลแล้วครับเห็นไหม ตีตายแล้วจะไหลนะครับตีตายแล้วจะไหลนะครับแล้วเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะครับเนี่ยทุกครั้งที่ตีเห็นไหมมันคูณหกเนี่ย มันคูณมานะเพื่อนๆเพื่อนๆดูตรงนี้นะ เนี่ยครับเพิ่ม damage เนี่ยคูณหกเมื่อกี้ทุกครั้งที่ไหลหรืออะไรทุกครั้งที่ตีธรรมดาหรือ skill เนี่ย เนี่ยครับ damage คูณไปเรื่อยนะครับคูณเจ็ดคูณแปดแล้วเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นป่ะ อืม เนี่ยครับจูล่งเนี่ยมันดีตรงนี้ครับมันดีตรงนี้ยิ่งตีเยอะๆเนี่ยคูณยิ่งคูณไปเรื่อยๆนะครับคูณไม่สิ้นสุดนะครับแต่ว่าเอ่อคูณไม่มีเพดานนะครับแต่ว่ามันอยู่ได้เจ็ด turn อยู่เจ็ด turn คือนานมากนะเจ็ด turn คือนานมากอ่าเนี่ยครับตรงเนี้ยแหละครับ สิ่งที่เราต้องทำให้จูล่งเนี่ย โหดขึ้น ก็คือทำให้จูล่งเนี่ยตีบ่อยขึ้นนะครับ ตีบ่อยๆนะอ่านี่ครับเลยทำให้ยังชนะได้นะเมื่อกี้ถ้าเราไม่ตีตีไม่ติดโล่นะซึ่งมันก็อ้าวถ้าจะเจอธงหยวนอ่ะต้องบอกเลยตรงนี้นะครับ สู้คนพลังเยอะกว่าด้วยนะครับ ยังสู้ยากนะครับและธงหยวนนี่โคตรถึกเลยอ่าตอนนี้นะครับน่าจะสู้ยังสู้ไม่ได้อยู่นะครับยังสู้ไม่ได้ แต่มา โบ๊ะไปครับ เอาดันตีมิดเล่าปีอีกเล่าปีเลยไม่ได้ฮิวเลยโอ้โหมาเนี่ยครับ มาต่อไปเลยถงหยวนนี่น่าจะสู้ยากอยู่นะตอนนี้นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับถงหยวนนี่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้วนะครับแต่จูโล่งเนี่ยเราเลเวลตามตัวละครนะครับเนี่ยครับมันยังมีข้อเสียเปรียบอยู่ตอนนี้นะครับต้องรอเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันนะครับถึงจะค่อยวัดกันใหม่นะครับตอนนี้มันก็เลยยังสู้ยากอยู่นะแต่ขนาดสู้ยากเนี่ยดูดิ มายังเกือบต่อกรได้แล้วก็นะครับซัดเสี่ยวเกี้ยวหายไปแล้วนะครับแต่ธงหยวนนี่โอ้โหมา อึ๊บตีแรงเหลือเกินแต่เล่าปี่ก็พยายามจะฮิวอยู่นะพยายามจะฮิวอยู่มาต่อครับต่อ นี่ครับ ลุยเนี่ยครับตีไปเรื่อยจนเหลือถงหยวนอยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ยแต่ถงหยวนเนี่ยเขามีเอ่อนี่ครับมีซอมบี้อยู่นะแต่เนี่ยเพื่อนๆดูมันก็น่าน่าลุ้นนะครับน่าลุ้นว่าเราจะมีโอกาสชนะอยู่นะนี่ครับตีไปเลยเอ้าตีติดมิดอีกเฮ้ยมานี่ครับตีไปเลยเอ้าติดมิดเล่าปี่ซะงั้นแต่ว่านี่ครับจูล่งตีไปเรื่อยเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม ไม่ได้แย่นะยังไม่ได้แย่มีเล่าปี่ด้วยนะครับเล่าปี่ก็ฮิวไปเรื่อยนะครับนั่นแหละครับติดบาดเจ็บนะครับเนี่ยครับตีจนชนะเลยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย เล่าปี่เห็นไหม ก็ยังพอต่อกรถงหยวนได้นะแต่ถงหยวนเขาก็ยังไม่ไม่สุดนะครับแต่เล่าปี่เราก็ยังเอ้ยไม่ใช่จูล่งเราก็ยังไม่สุดเหมือนกันนะครับเออมา เออเนี่ยครับตีแล้วเพื่อนๆ เห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้ไหลได้นะครับมาต่อเลยครับตีทะลุโล่เอ้าไม่ทะลุโล่นะครับแต่ว่ากำเหลงก็โดนกำเหลงอยู่ก็ยังโอเคครับมาต่อครับมีไฟมาแล้วครับ แล้วกำเหลงตีโอ้โหเอ้าตีนี่ครับตีติดมิดเล่าปีเอ้าสบายเลยครับอย่างนี้นะครับตัว damage หลักของเขาคือเล่าปีของตัวกำเหลงนะครับมาจูโล่งครับรอครับตีกำเหลงเกือบตายแหมเมื่อกี้ได้อดไหลเลยอ่ะเอามานี่ครับตีจนกำเหลงตายไปแล้วไม่ได้ไหลนะครับแต่ว่านี่ครับ ต่อแล้วเอาตีเหน็บชาด้วยโอ้โหตีเหน็บชาอันนี้น่ากลัวมากนะครับเพราะว่า จูล่งจะไม่ตีธรรมดาไม่ได้นะครับตีธรรมดาไม่ได้เอ้ยสวยแล้วนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรมาครับต่อครับต่ออ้าวมานี่ครับตีสวนกลับมานะครับนี่ครับ พอคูณสี่แล้วครับ damage คูณสี่ไปเรื่อยนะครับแล้วก็เรานี่ครับเสี่ยวเกี้ยวก็ใกล้ตายแล้วนะครับมานี่ครับกำจัดโล่แล้วก็ตายแล้วครับไหลครับไหลต่อนี่ครับไหลแล้วตีต่อนะครับแล้วก็ damage ก็คูณไปเรื่อยนะครับนี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ สบายมากบอกเลยสบายมาก เนี่ย ตีมาเนี่ยครับตีสวนกลับมาเราสวนกลับมาสวนเขาแรงมากนะครับ สวนเขาแรงมาก มาตีต่อนะครับไหลต่อไหลต่อจนตายเนี่ยแหละครับโหดูคูณเก้าอ่ะคูณเก้ายังคูณได้เรื่อยนะครับเนี่ยครับจูล่ง ตัวจูล่งเป็นอย่างนี้นะครับประมาณอย่างนี้นะอ่ะมาอีกสักคนหนึ่งนี่ครับเราสู้คนพลังเยอะกว่านะครับเพราะนั้นผมจะไม่มั่นใจว่าจะชนะหรือแพ้นะครับแต่มาครับโอ้โหเจอถงหยวนเหมือนเดิมนะครับมาขอลองดูครับนี่ครับมาแล้วครับเสี่ยวเกี้ยวปึ้งโอ้โหเสี่ยวเกี้ยวก็โหดมากๆถึกมากๆตียังไม่เข้าเลยครับแต่ว่ามาต้องตีต่อไปมา โอ้โหอึ๊บมาตีติดโล่ตีติดอะไรทั้งนั้นเลยครับมาตีต่อเสี่ยวเกี้ยวนี่ครับ ต้องรอให้จูล่งนะครับบวกไปเรื่อยนะครับเนี่ยมันมีสิบ turn นะครับแต่ว่ามันเดิมเอ buff damage อยู่ได้เจ็ด turn เอ้าตีติดมิดอีกอ่าอันนี้อาจจะสู้ยากนะเพราะว่าเขาเล่นสามตัวแล้วพลังเขาเยอะกว่าด้วยนะครับแล้วถงหยวนเนี่ยเลเวลร้อย ร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ถงหยวน status สูงกว่าเราเยอะนะครับแต่ว่าเนี่ยครับพอคูณสี่โบนัสคูณ damage อะไรไปเรื่อยเนี่ยเห็นไหมยิ่งแบบตีเสี่ยวเกี้ยวได้ตายไวขึ้นนะครับ แรงมากๆนะโอ้โหเขามีถุงท้อสองอันเลยเหรอใส่ให้เสี่ยวเกี้ยวสองตัวเลยว่ะโอ้โหมาต่อครับต่อต่อนี่ครับเขาก็ยื้อมาครับเราก็ยื้อต่อนะครับ น่าเสียดายนะครับ ยังยังอยู่ต่ออึ๊บ มาเนี่ยครับรอบที่หกแล้วนะ แล้วค่อยๆตีเราไปเลยเสียดายเล่าปี่เรานี่ยังไม่ได้ใช้ skill นะมา เออกำจัดหน่อยนั่นแหละครับปึ้งหายไปหนึ่งแล้วแล้วก็ตีถงหยวนต่อครับแล้วเขาถงหยวนเขาสวนกลับมานะเป็นไงอุยซีอุ้ยอุยซีเราตายเลยมาอย่างน้อยเราปีเราฮิวได้แล้วครับฮิวต่อเลยครับแต่ว่าถงหยวนเนี่ย เนี่ยครับยังโกงความตายได้อีกหลายตาครับตีไปเลยครับตีไปเนี่ยครับต้องเอาโอเคถงหยวนตายแล้วนี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเล่าปี่ดูคูณเก้าเนี่ยเห็นไหมยิ่งตียิ่งยิ่งยิ่งโหดยิ่งตีแรงนะครับแล้วก็มีเล่าปี่คอยฮิวอยู่เรื่อยครับตีเรายังไงก็ไม่ตายนะครับเนี่ยเพื่อนๆ จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆอ่ายังสู้เนี่ยตั้งแต่สู้มาสี่คนเนี่ยคนที่พลังเยอะกว่าเนี่ย ก็ยังสู้ได้เลยนะเพื่อนๆเออครับยังไม่เละนะครับยังไม่เละนะครับแล้วเดี๋ยว เพราะนั้นเนี่ยแล้วผมสู้กับตัวที่มีเสี่ยวเกี้ยวด้วยเห็นไหมสู้กับคนที่มีเสี่ยวเกี้ยวด้วยนะครับยังสู้ได้เลยครับผมเอาล่ะวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวมาเอ่อค่อยดูกันต่อนะเพื่อนๆอย่าลืมทำจุดไฟเผาทุ่งหญ้านะตรงเนี้ย แจกของเยอะมากแจกของดีมากนะครับอ่าแล้วจะทำให้เราได้อัพตัวได้เก่งขึ้นนะครับเอาล่ะครับวันนี้นะครับแมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่รอดูต่อไปนะโอเคไป